โลละแปดโลละสี่สิบ
เออ คนเดียวจะป้านี่นะ
โลละสี่สิบ
ก็เก่ง
ปลาตองใกล้กับมีครับเฮ็ดให้เรียบร้อยเลย ถึงเท่าไรต้นไงไง
อันนี้ต้องใกล้บ่นี่
แม่นครับ ต้องใกล้บักใหญ่เลย ปลาเก่ง กับมีครับมามา ก็ต้องไปหาเห็ดพี่น้องมาหาซื้อเอาอุดหนุน
อยากได้ตัวใหญ่ไปฝากฝากน้องไปทำกินไหม
เต็มเลยพี่น้องครับ
มันก้าง
แต่ว่า
ตัวใหญ่มันก็ก้าง
ปลายีสกตัวนี้ปลายีสก
เราจะต้องไปต้องไปสับ
นี่ครับ ปลาหลักกล้วยโลละร้อยเด้อพี่น้อง
ยังคอย
จะสีโลจะไรนี่ป้าป้าเสียนะสิ นี่แนวนี้
ตัวนี้ปลาร่วมปลานั่นตัวนี้โลละร้อย
โลละร้อยเนาะ
บ่ทันได้คาดดอก
ต้นคัดเนาะแต่หากกล้วยโลละร้อยเนาะ
หากกล้วยโลสองร้อย
อ่าเห็นบ่ ได้แล้วก็ได้ซื้อ ที่นักท่องเที่ยวมันมาซื้อ พาลูกพาเต่ามาเที่ยวกัน
แปดสิบแปดสิบ
มาได้ใส่หรือยายของยายไม่ใส่ มาได้ใส่
ศิลาลาด
โอ้
ปลาวันอยู่บ่
ครับผม
จ้า
ครับ
จะปลาวันอยู่บ่
บ้าวันอยู่ข้างล่างคุณคุณ
บ่
คุณมันหัวเสียงเอียงมัน
บ่กติดตาม
ผมช่องงัวตัว ผมโชคดี YouTube Thailand หูจังยัง เต่าถุงงัวยังสิหูจักผมน่ะ
เก็บใส่ถุง
แต่ผมมาปีละเที่ยวมาไทยเบิ่งครับมื้อนี้สิไปเบิ่งงัวรัตนบุรีก็เลยแวะมาเบิ่งก่อน คุณหนูบ้านอยู่ข้างล่างคุณคุณเสือเหลืองยังผมทายอยู่คุณ เสือเหลืองคุณ คือง่ายขายของครับอู้คุณเนี่ย
เดี๋ยวแต่ปลา
แล้วจะซื้อครับยาย เราจะซื้อน้ำแข็งมันก็มีใส่ให้ด้วยพี่น้องครับ น้ำแข็งก็ใส่ให้ครับซื้อป้าแทนน้ำแข็ง บักพริกก็มีพี่น้องบักพริกก็มี บักพริกก็มีเด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวสองถุง
พี่ เยี่ยมได้เออเดี๋ยว หุ่น หิวไปพูดสามสี่ถุงครับ โอ้หล่มแล้วไปใหญ่นั่นยังหล่ม หล่มบ่มเว้ย ลงมาข้างล่างแล้วพี่น้องมาเลย
ลงมาลงมาคุยกันก่อนลงมาคุยกันเลยลูก
แล้วมาถือบ่อ้วน
พี่ตาก็ดี ขึ้นมาจาก น้ำเลยพี่น้อง ปลาแก้ว ปลานี่มันมีขี่บ้างใช่มันมีขี่เนาะ
บ้านนี้บ่
มันกำลังขึ้นน้ำ
แล้วเอาหลายบ่ย่า
นี่มันส่วนหลายบ่แล้วเราสิ คนบ้านนี้แม่บ้านน้องอ้อมแม่แม่นบ่เฮ้ย แม่นว่าตัวคนอ้อม บ่หูหรอกเราบ่หูหรอกหน่อยเอ้ย
กระบุงนี่มันได้จะขีดนี่ ตักนี่ตักนี่มันได้จะขีดนี่
อันนี้นะ ก็บ่หูกันแต่ว่าเต็มดีโลนึง
เต็มเต็มไอ้
กินตะการ
ตะกร้าน้อยนี่บ่
เออ
เต็มตะกร้าน้อยโลนึงเออกิโลนึง
เอากิโลนึงบ่
บ่ผม
มาถาม
ถามไปซื้อมันตะกร้านี่ได้กิโลนึง
เออกิโลนึงตะการนี่เต็มพอดี
โอ้แพงเนาะพี่น้องครับ
บ่แพงเลย
โลละยี่สิบบาท <laughs> ผมเอาเหรียญได้พี่น้องครับอีนี้เพิ่นซื้อซื้อหลายกว่านั้น ครับ ราคาจะได้มาเอาเองเพียงมาถามมาเองเด้อ
สนใจมาหา
เออสนใจมาเอาเองพี่ เพื่อนดิ
อยู่สายเลย
จักหน่อยหน้าสิไม้หลายเอ็มไทยไปพี่น้องพี่ โอ้ได้อยู่เว้ยตัวนี้ ยกขึ้น มันสีเมยเนี่ยปวดแขนนั่นพี่น้องแต่ว่ากับยงเก้า ปึ๊บแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ในบานละ เติบหนึ่งอยู่แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ยางยาก โอ้พี่ละ เต็มสั่งเลยเจ้านี่ ยางยากอยู่เลยพี่น้องเด้อผู้ใดเกือบแตะมาอย่ามาเด้อลมหัวซัก หิน ตั้มหัวเลยเด้อพี่น้อง อุ้ย ยังสดๆเลยครับดูดิครับ ปลาแก้วปลาแก้วอุ้ยใสดีเนาะป้าไม้ป้าน้ำไม้น้ำเนาะ ป้าน้ำไม้น้ำพี่น้อง
ปลาหายาก
ไปละควันควัน
ถ่ายมาครับถ่ายคนสวยนำ
โอ้ย